ก็กราบเรียนพี่น้อง ประชาชนที่รักทุกคนนะครับ จากการที่กรมประมงครับมีภารกิจในการดูแลทรัพยากรสัตว์น้ำ เพื่อมีความยั่งยืน ไปสู่ การดำรงชีวิตของลูกหลานในอนาคต ภายใต้สภาวะสัตว์น้ำที่มีความ มั่นคงยั่งยืนทางอาหารนะครับประกอบกับนโยบายของรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านได้กรุณา ให้นโยบาย ให้กรมประมงมาขับเคลื่อน เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินการ เพื่อให้สัตว์น้ำมีความยั่งยืน และเป็นต้นทุนทางอาหาร และต้นทุนทางเศรษฐกิจของประเทศ กรมประมงรับผิดชอบหลายด้านนะครับทั้งทางน้ำจืดทางทะเล ทางการเพาะเลี้ยง ทางการเสริมหนุนของชุมชนเข้ามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากร เช่นเดียวกันครับในพื้นที่น้ำจืด ซึ่งก็มีความสำคัญในเรื่องการฟื้นฟูทรัพยากร กรมประมงก็ได้มีการประกาศ ห้ามทำการประมงในฤดูปลามีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อน หรือถ้าน้ำจืดเรียกง่ายก็คือฤดูน้ำแดงนะครับ จากข้อมูลทางวิชาการเนี่ยเห็นได้ชัดว่า สถานการณ์ของฝนสถานการณ์ของน้ำท่าสถานการณ์ของสภาพอากาศโดยทั่วไป จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดเวลา แต่เดิมเนี่ยกรมประมงใช้มาตรการในการประกาศในภาพรวม ของพื้นที่ ของเครื่องมือ ในการห้ามทำการประมงในฤดูปลามีไข่และวางไข่เลี้ยงลูกหรือน้ำแดงที่พูดถึงเมื่อกี้ ตั้งแต่มีพระบัญญัติฉบับใหม่สองห้าแปดแก้ไขปีหกสิบเนี่ย ทางกรมประมงได้มีกระบวนการในการดำเนินการเพื่อหาแนวทางในการควบคุมมาตรการ ในการฟื้นฟูทรัพยากรนะครับโดยใช้มาตรการทางวิชาการ มาตรการของข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของสภาพอากาศข้อมูลในเชิงของฤดูฝนชั่วโมงของน้ำท่า และที่สำคัญก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการเข้ามาร่วมกันบริหารจัดการ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยตั้งแต่ปีห้าแปดมาเนี่ยเราประกาศปีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งโดยใช้กำหนดระยะเวลากำหนดเครื่องมือ และก็กำหนด พื้นที่ในการควบคุมการทำการประมงในฤดูน้ำจืดในในพื้นที่น้ำจืดนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าตัวเลขของทรัพยากรมีการฟื้นฟูขึ้น ภายใต้ข้อมูลที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับ ในปีปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หกสิบห้า เนี่ยเรามองแล้วว่าจากที่ผ่านมาตัวเลขของทรัพยากรฟื้นฟู แต่ห้วงเวลาเวลาในการประกาศนี้แค่ปีเดียว ซึ่งก่อให้เกิดความสับสนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านชาวประมงขนาดเล็กซึ่งหาพื้หา ซึ่งดำเนินการประกอบอาชีพในพื้นที่น้ำจืดเนี่ยทำให้เกิดมีความสับสน แต่ถามว่าตัวเลขทรัพยากรดีขึ้นไหมดีขึ้น เพราะตัวเลขมันชัดในเรื่องของปีต่อปี แต่ในเรื่องของภาคสังคมซึ่งพี่น้องชาวประมงจะต้องเข้ามาขับเคลื่อนมาดูแลร่วมกันเนี่ยทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ของการใช้เครื่องมือที่อาจจะผิดกฎหมายตามที่กรมประมงประกาศ เราก็เลยดำเนินการว่าในปี หกสี่ หกห้า นี้เราจะประกาศภาพรวมเป็นสองปี กรมประมงก็ได้ออกประกาศมาหนึ่งฉบับนะครับในการห้ามทำการประมงฤดูมีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนของพื้นที่น้ำจืดหรือน้ำแดง ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือปีแรกปีที่สองเช่นกันนะครับแต่ห้วงเวลาเวลาเนี่ย จะแบ่งเป็นสามส่วนคือหนึ่งพื้นที่สามสิบสามจังหวัดนะครับเป็น พื้นที่เขตที่หนึ่งนะครับครอบคลุมพื้นที่สามสิบสามจังหวัด ซึ่งจะประกาศในการดำเนินการควบคุมเนี่ยระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภา ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเวลา สิบหก พฤษภาคม หกห้า ถึง สิบห้า สิงหาคม หกห้า คือพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจสับสนนิดหนึ่งคือเราคุมสองปีจริงแต่ห้วงและเวลาเนี่ยอยู่ในช่วงเดียวกันคือปี หกสี่ เราคุมตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราคุมตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นในเขตพื้นที่ที่หนึ่งในพื้นที่ สามสิบสาม จังหวัด ในพื้นที่ที่สองก็คือ ช่วงที่สองเนี่ยทั้งหมด สามสิบเก้า จังหวัดก็จะประกาศคุมตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และต่อเนื่องในปีที่ปีหน้าก็คือปี หกห้า เนี่ยเราคุมตั้งแต่ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันครับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงสุดท้ายที่เราจะมีมาตรการควบคุมก็คือ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หกสี่ แล้วก็ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ที่สามก็คือพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคใต้ มีพัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส และยะลานะครับ มีการกำหนดพื้นที่มีการกำหนดห่วงระยะเวลาและก็มีการกำหนดเครื่องมือที่อนุญาตทำการประมงได้นะครับสิ่งที่กรมประมงอนุญาตให้กับพี่น้องชาวประมงทำการประมงก็คือหนึ่งเบ็ดทั่วไป ยกเว้นเบ็ดราว หรือเบ็ดนรกหรือเบ็ดกระชากนะครับสองก็คือตะแกรง สวิงช้อนยอชนางนะครับซึ่งมีขนาดปากกว้างจะต้องไม่เกินสองเมตรและจะต้องไม่ทำการประมงด้วยวิธีการประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปขออนุญาต นำเรียนที่แจ้งในส่วนของเครื่องมือที่ผมนำเรียนช่วงหลังก็คือสวิง ตะแกรงช้อน ยอชนางเนี่ย คือปากจะต้องไม่เกินสองเมตรและก็ต้องไม่ระดมครั้งเดียวสามเครื่องมือพร้อมกันประดาไปข้างหน้าไอ้นั่นคือสิ่งที่เราห้ามแต่เราอนุญาตนะครับแต่ห้ามประดาเครื่องมือพร้อมกันสามเครื่องมือในพื้นที่เดียวกันนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือเครื่องมือเบ็ดเบื้องต้นที่ผมนำเรียนคือเบ็ด เราอนุญาตให้ทำการประมงได้ แต่เราไม่อนุญาตให้เบ็ด ราว และเบ็ดนรกหรือเบ็ดกระชากเหตุผลก็เพราะว่าพวกนี้สามารถที่จะจับทรัพยากรสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างเกินกำลังผลิตของธรรมชาติ เกินสิ่งที่ธรรมชาติกำลังฟื้นฟูให้กับเราเพื่อดำรงไว้ซึ่งความยั่งยืนของทรัพยากรให้กับลูกหลานในอนาคต แต่เช่นกันนะครับไม่ใช่เราปิดโอกาสเราเปิดโอกาสพี่น้องบางกลุ่มพี่น้องชาวบ้านที่สามารถนั้นหาเช้ากินค่ำได้นี่เขาก็สามารถใช้เครื่องมือที่ถูกต้องไปทำการประมงได้ในพื้นที่ที่มีการกำหนดนะครับต่อเนื่องครับเครื่องมืออีกที่เราอนุญาตก็คือมีซุ่มมี มีฉมวกมีส้อมมีไซมีตุ่มมีอีจู้ มีลัน นิดนึงครับที่อยากจะนำเรียนเครื่องมือสำคัญเลยก็คือแห ซึ่งส่วนใหญ่พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านชาวประมงน้ำจืดเขานิยมใช้ก็คือการใช้แหในการ จับสัตว์น้ำนะครับเราอนุญาตให้กับแหที่มีความยาวไม่เกินสามเมตรหรือหกศอก ในการทำการประมงได้ในพื้นที่ที่ผมนำเรียนเบื้องต้นเหตุผลที่ไม่ให้ความยาวนี้ก็คือ เครื่องมือที่สามารถที่จะ จับสัตว์น้ำ โดยเฉพาะสัตว์น้ำในช่วงที่ปลามีไข่มาใช้ประโยชน์เกินกำลังการผลิตนะครับเราก็เราก็ยังอนุญาตนะครับแต่อนุญาตให้ไม่เกินที่กำหนดไว้ตามกฎหมายนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ ผมไม่อยากให้พี่น้องชาวประมงทุกคน มีความผิด ถ้าทุกคนตามตามกฎระเบียบเนี่ยไม่ผิดกฎหมายทำเลย เช่นกันครับถ้ามีผู้ใดลักลอบใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายตามการประมงเนี่ย รัฐก็มีมาตรการในการกำหนดโทษนะครับก็คือ พี่น้องจะต้องเสียค่าปรับ ถูกดำเนินคดี ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหรือตามมูลค่าสัตว์น้ำที่พี่น้องชาวมงจับได้ เกินห้าเท่า ไอ้นั่นคือสิ่งที่ผมไม่อยากจะนำเรียนพี่น้องชาวมงด้วยซ้ำ แต่เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการที่จะจัดการทรัพยากรร่วมกัน ในการเพื่อให้ทรัพยากรคงอยู่กับชาติไทยในการดำรงชีวิตของพี่น้องของพี่น้องของลูกหลานเราในอนาคตให้มีความยั่งยืนเนี่ยก็อยากรบกวนนะครับว่าเราอยากให้พี่น้องชาวมงทุกคนเข้าใจ และมีจิตสำนึกร่วมกันในการที่จะดูแลทรัพยากรให้มีความยั่งยืนนะครับหัวใจสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่การที่จะกฎหมายควบคุม หัวใจหัวใจสุดท้ายคือจิตสำนึกของเราทุกคนที่จะร่วมกันดูแลทรัพยากร
กันนะคะ ก็ ห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือทุกชนิดยกเว้น มันมีคำว่ายกเว้นนะคะ คือเครื่องมือที่ยกเว้นนี่ก็ทำได้พวกเบ็ด
ผิดกฎหมายนะลุงมันมันการกั้นทางเดินสัตว์น้ำตรงเนี้ย ครับ ลุงลุงต้องรื้อ
คือยอก็คือทำได้ปกติยกเว้นฤดูปลาน้ำจืดวางไข่
ช่วงฤดูปลาน้ำจืดมีไข่วางไข่นะคะให้หยุดทำการประมงเครื่องมือทุกชนิดยกเว้นที่กรมประมงอนุญาตเขียนไว้ท้ายตัวประกาศนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอรบกวนฝาก กับพี่น้อง ประชาชนทั่วไปทุกท่านและก็ฝากทางพี่น้องชาวมงนะครับว่าถ้าเรานำพระดำริของรัชกาลที่เก้า มาเป็นตัวกำหนดในทิศทางการดำรงชีวิต การเข้าใจการเข้าถึง และการพัฒนาเนี่ยจะเป็นโจทย์ เป็นแนวคิดให้เราเป็นเทียนนำแสงสว่าง ในการ สร้างหรือการพัฒนาทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีความยั่งยืนสุดท้ายมันต้องระเบิดจากภายในนะครับตามแนวทางที่พระองค์ท่านเคยประทานให้กับพวกเรานะครับก็ฝากว่า กรมประมงในฐานะที่มีภารกิจรับผิดชอบในเรื่องของใจทรัพยากรเนี่ยก็ฝากว่า หัวใจสำคัญ คือทรัพยากร กับผู้ใช้ทรัพยากรนะครับเราเป็นผู้กำหนด ซึ่งเป็น วงนอกของความสำคัญด้วยซ้ำ แต่เมื่อไหร่วงในก็คือทรัพยากรกับผู้ใช้ทรัพยากรมีความเห็นมีมิติของความคิดที่เป็นบวกร่วมกันเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่าทรัพยากรของประเทศไทยทั้งทะเลและน้ำจืด จะมั่นคง ไปสู่ลูกหลานในอนาคตอย่างยั่งยืนแน่นอนครับขอบคุณครับ